สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อคำยืมภาษาบาลีและสันสกฤตในภาษาไทยกันนะครับ ภาษาบาลีและสันสกฤตนั้น ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ามีการใช้ภาษาในรูปแบบของตัวเขียนครั้งแรกในจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่ง หรือจารึกพ่อขุนรามคำแหง การเข้ามาของภาษาบาลีและสันสกฤตในประเทศไทย มาจากการเผยแพร่ศาสนาจากประเทศอินเดีย โดยภาษาบาลีมาจากศาสนาพุทธ และภาษาสันสกฤตมาจากศาสนาพราหมณ์ ทั้งสองภาษาเป็นภาษาที่อยู่ในภาษาตระกูลอินโดยูโรเปียน ทำให้มีลักษณะของคำของทั้งสองภาษานั้นมีลักษณะใกล้เคียงกันมาก จุดที่แตกต่างระหว่างภาษาบาลีและสันสกฤต มีจุดสังเกตที่แตกต่างกันดังนี้นะครับ พยัญชนะของทั้งสองภาษามีจุดที่แตกต่างกันดังนี้นะครับ ภาษาบาลีมีพยัญชนะทั้งหมด สามสิบสอง ตัว ส่วนภาษาสันสกฤตมีพยัญชนะทั้งหมด สามสิบสี่ ตัวนะครับ โดยจะมีการเพิ่มสอศาลาและสบฤษีเข้ามา ในส่วนของสระของทั้งสองภาษานั้นมีจุดที่สังเกตดังนี้ ภาษาบาลีมีสระจำนวน แปด ตัว คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ ส่วนภาษาสันสกฤตมีสระจำนวน สิบสี่ ตัว โดยเพิ่มจากภาษาบาลีอีก หก ตัว คือ ฤ รือ ลึ ลือ ไอ เอา จุดสังเกตคำยืมภาษาบาลีและสันสกฤต ในส่วนของภาษาบาลีมีจุดสังเกตดังนี้ บาลีนิยมใช้สอเสือและลอจุฬา เช่นคำว่า สิริ จุฬา กีฬา บาลีใช้พยัญชนะเรียงพยางค์ เช่น สามี ปิยะ ถาวร บาลีใช้พยัญชนะตัวสะกดและตัวตามเดียวกัน เช่น ธรรม กรรม วัน ศัพท์ จุดสังเกตคำยืมภาษาสันสกฤต สันสกฤตนิยมใช้ ศอศาลา สบฤษี และทอมุณโฑ เช่นคำว่า ศีสะ ศาสนา จุฑา กรีฑา สันสกฤตใช้อักษรควบกล้ำพยัญชนะประสม เช่นคำว่า กริยา สวามี ปรียะ สันสกฤตใช้รอหัน เช่น ธรรม กรรม วรรณะ สัพพะ ยกเว้นคำว่า ออฟฟิศ อังกฤษ เพราะว่าเป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษ ตัวอย่างคำภาษาบาลีและสันสกฤตที่มีความหมายเหมือนหรือใกล้เคียงกันที่พบในภาษาไทย เริ่มที่คำว่า อิทธิฤทธิ์ หมายถึงอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวช แพทย์ หมายถึงแพทย์ อุตุ ฤดู หมายถึงเวลาตามกำหนด สิริ ศรี หมายถึงมงคล สัจจะ สัตย์ หมายถึงความซื่อหรือความจริง อัคคี อัคนี หมายถึงไฟ วิชา วิทยา หมายถึงความรู้ บุปผา บุษบา หมายถึงดอกไม้ ต่อมาคำว่า สันติ ศานติ หมายถึงความสงบ ลุกขะ พฤกษ์ หมายถึง ต้นไม้ สามี สวามี หมายถึงชายที่เป็นคู่ครองของผู้หญิง ติน ติน หมายถึง หญ้า กัป กัลป์ หมายถึงระยะเวลาอันยาวนาน สำหรับหัวข้อคำยืมภาษาบาลีและสันสกฤตในภาษาไทยในวันนี้ ขอขอบคุณและขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ